สวัสดีครับ วันนี้จะเป็น คำใบ้ ระหว่างทาง เป็นชุด คำใบ้ระหว่างทางคลิปแรกของปี ว้าวโอ้ ก็เอาเลย ใบที่ตกออกมาเนี่ยนะครับ ก็ มี10อยู่2ใบ มีเพจใบหนึ่งเอาเพจไว้ข้างหน้า ส่วน4ดาบที่หมายถึงการพักผ่อนช่วงนี้ตามมาเรื่อยๆเลย แล้วก็มี The Hermit ครับ The Hermit ใบนี้แอบมืด ก็ แต่ความหมายเขาได้มากเลย มีตะเกียง มีคริสตัล แล้วก็การพบเจอ กับอะไรบางอย่างที่ล้ำค่ามากๆ มีแสงสว่างในที่มืด ก็คือเป็นความหมายที่ชัดมากๆเลยของ The Hermit แหม เด็กนี้ไม่ผิดหวังจริงๆ ก็ ชัดเลย อะไรใหม่ๆ ความสดใสในวัยเด็ก การเริ่มต้นกับอะไรบางอย่างใหม่ๆ ที่แบบว่าจะนำพาไปสู่ความสุขที่ยั่งยืน และ มีความ อุดมสมบูรณ์สุดๆไปเลย แล้ว อันนี้ก็ เมื่อทำอะไรใดๆต่างๆใดๆแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมที่จะหันกลับมาพักผ่อนด้วยนั่นเองครับ และในยามพักผ่อนนั้นแน่นอน หลังจากทำกิจกรรมต่างๆใดๆ ถ้าเกิดว่าคุณพักผ่อนจากถูกต้องหลังจากนั้นแล้ว ในระหว่างที่คุณพักผ่อนอยู่เนี่ย สติปัญญาประสบการณ์ทั้งหมดจะถูกกลั่นกรองออกมาครับ มาดูวันนี้ จำเป็นจะต้องพูดถึง เรื่องอะไร เพราะคลิปมีความจริงจังจึงต้องให้ไพ่ครูช่วยนำก่อนหนึ่งใบ เช่นเคย มา Four of Pentacles การ กอด อะไรบางอย่างเอาไว้แน่นๆ มีความหมายหลายด้าน หนึ่งเลยเขาอาจจะเป็นการที่ ควรจะต้อง กอดรักษาเอาไว้ให้แน่นๆ หรือ อีกหนึ่งความหมายในอีกด้านคือคุณอาจจะ <laughs> กอดมันไว้แน่นเกินไป ครับ ทีนี้เรามาดูขยายกันดีกว่าว่า เป็นอย่างไหนระหว่างเป็นคำแนะนำว่า ให้กอดไว้ดีๆ หรือว่าให้แบบคลายลงบ้าง จะเป็นไปในทางไหนกันนะ มาดูกันต่อ ก่อนหน้านี้เนี่ย ขึ้นมาแต่ละอย่างดุดุดุเกินไป ก็เลยแบบ ขออธิษฐานขอไว้ว่าอย่างน้อยช่วยลดอุณหภูมิหน่อย ก็เลยได้สำรับนี้มา อ่ะ สเตรนครับ มาดูกันต่อ Chariot และ The Lover ครับ เล่นเป็น Major ขึ้นมาหมดเลย เพราะงั้นความหมายที่ได้ก็คือ ถ้า คุณ กอดแน่นเกินไป คุณก็คลายๆลงหน่อย แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า คุณ คลายเกินไปก็ ถือให้กระชับขึ้นมาอีกนิดนึง ท่านจะต้องสังเกตสมดุลเอาเองครับ เนี่ย ฝั่งหนึ่งขาวฝั่งหนึ่งดำ ปรับให้เกิดความสมดุลครับ ด้วย ความรักนั่นเองครับ ยังไม่จบครับ <laughs> ไปฝึกแอบไปฝึกฝนวิธีการพูดมาแล้ว ก่อนหน้านี้จะเผลอแบบหลุดคำว่าจบเรื่อย มาดูกันต่อ มีอะไรเพิ่มเติมไหม The Empress ครับ ใบเดียวอยู่เลย เจอเมเจอร์ย้ำ ก็ ชิลครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ฟังจะเป็นใครเข้ามา แต่ขึ้นมาแบบว่า ชิลเหลือเกิน เย่ ดีแล้ว อะไรชิลๆเนี่ยเราชอบ เราไม่ค่อยชอบอะไรที่มันแบบ ร้อนเกินไปหรือวุ่นวายวุ่นวายอะไรแบบนั้นหรอกเนาะ ทีนี้เรามาดูข้อควรระวังกันต่อ แน่นอนว่า ใน โลกแบบนี้เนี่ยมันก็มีหลายด้าน เพราะฉะนั้นแล้วจะมัวชิลอย่างเดียวก็คงจะแบบ แปลกๆเนาะ เพราะงั้นเนี่ย ด้านอีกด้านความสมดุลในความชิลเนี่ยมันคืออะไร สองดาบครับ ในความชิลนั้นเนี่ยก็ ไม่ใช่การ นั่งชิลแล้วคิดฟุ้งซ่าน แต่เป็นการชิลที่แบบว่า คือมีการที่พิจารณาเรื่องราวต่างๆอย่างรอบคอบไปด้วยภายในความชิลหรือความสงบนั่นเอง peaceful เป็น peaceful ที่แบบว่าไม่ใช่หลับหูหลับตา peaceful แต่มีการ รับรู้สิ่งต่างๆโดยรอบอยู่อย่างสม่ำเสมอ แต่ก็รับรู้ว่าข้อมูลก็คือข้อมูล ข้อมูลมีไว้ใช้ไม่ได้มีไว้ให้วิตกกังวลเนาะครับ ดูกันต่อ 3ดาบ และ 9ไม้ ตามมาด้วย King of Pentacles ขยายถึง เด็กนี้ที่ไม่ค่อยจะได้ใช้สักเท่าไหร่ นี่ขนาดว่า ขอลดอุณหภูมิลงมาแล้วนะเนี่ย ถึงแม้ในโซนท่านผู้ฟังนั้น อุณหภูมิไม่ได้สูง แต่แอเรียรอบๆนี่เนาะ ก็ยังอุณหภูมิสูงอยู่ดีเนาะ อ่ะ Three of Cups ครับ ก็เป็นถ้วยน้ำแล้วก็มี ปลา ถ้าดูความหมายจากไพ่เอาฮาก็ไม่ใช่ให้ไปสาดน้ำใส่เขานะครับ เห็นว่าอากาศร้อนๆแล้วสาดน้ำให้หัวเย็น ใจเย็นๆครับ Three of Cups หมายถึง การ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีครับ ไม่ว่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ย จะ อาจทำให้เกิดความขุ่นข้องหมองใจ ไปบ้าง แต่ว่า ไม่ใช่ท่านผู้ฟังครับ เป็นคนรอบๆนั่นแหละที่เขา ขุ่นข้องหมองใจว่าทำไมเมื่อมองมาทางคุณแล้วคุณดูสุขสบาย ในขณะที่ตัวเขานั้นบลาบลาบลาเกิดการเปรียบเทียบในใจเขาเอง เราก็ มองด้วยความเข้าใจ compassion ครับ อาศัยความ ละมุนเข้าไว้ เราท่านๆอาจจะเป็นผู้ที่ผ่านมาจนรู้แล้ว แต่คนรอบๆนั้นไม่ใช่ เรานั้นก็ เป็นตัวอย่างสะท้อนอะไรบางอย่าง ความขุ่นข้องหมองใจที่เกิดขึ้นในผู้คนคนนั้นเนี่ย เกิดขึ้นจากตัวคุณนั้นเป็นกระจกสะท้อนให้ และเขาก็เกิดความขุ่นข้องหมองใจไม่พอใจในตัวเขาเองครับ ความขุ่นข้องหมองใจในตัวเขาคนนั้นเกิดขึ้นเพราะว่า เขาจัดการอะไรบางอย่าง ในตัวเขาเองไม่ได้ เขาก็เลยแบบว่า อือฮึ อือฮึ แล้วก็เกิดการกระจายพลังงานลบออกมาครับ สายที่จัดการกับสถานการณ์แบบนี้ได้ดีที่สุดจะเป็นสาย compassion ของฝั่ง ตะวันตกครับ แต่จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย advance เลยนะครับ เพราะว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ที่ผู้อื่นนั้น project สิ่งที่ไม่พอใจ ออกมาเนี่ย คำแนะนำปกติแล้วมักจะเป็นเรื่องของการ ขีดเส้น boundary การฉีกตัวออกมา การไม่ตอบโต้ การไม่ไป ขุ่นข้องหมองใจหรือเกิด resentment ขึ้น แต่ในที่นี้เนี่ย มี3ถ้วยขึ้นมาและ6ดาบไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันจึงเป็นสถานการณ์ที่ อีกระดับ เลยละครับ เราจะต้องเคลียร์ puzzle นี้ให้ได้โดยที่ไม่หนีออกมาจากสถานการณ์ หมายความว่า ผู้คน ที่อยู่ล้อมรอบตัวคุณเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่คุณไม่อาจ สามารถไปซี้ซั้วตัดเขาออกจากชีวิตคุณได้ เพราะงั้นแล้ว คำแนะนำก็อยู่ด้านบนนั่นแหละครับ คือ ไม่ใช่การที่เราไปตอบโต้ ไม่ใช่การที่เราหนีออกมาจากสถานการณ์ แต่เป็นการที่เราสามารถรักษาความสุขุมเยือกเย็นและความชิลอยู่ตรงนั้นได้ เรามาเปิดขยายดูกันต่ออีกหน่อย King of Pentacles ครับ ขึ้นมาย้ำใบเดียวอยู่เลย ว้าว หมายถึง ย้ำเรื่องที่พูดไปแล้วเมื่อกี้คือรักษาความสุขุม รักษาความสุขุมความชิลในสถานการณ์นะครับ คลิปนี้ก็ ถึงเวลายาวกำลังดีพอสมควรแก่เวลา รักษาความสงบเยือกเย็นในสถานการณ์ ไม่ฉีกหนีออกมาดื้อๆนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นระดับ advance แหละ <laughs> ท่านผู้ฟังเนี่ยไม่ใช่ระดับเริ่มต้นไม่ใช่ระดับอนุบาลกันแล้ว น่าจะแบบว่าประถมมัธยมจะขึ้นมหาลัยกันแล้วแน่ๆเลย ได้โจทย์โหดเพิ่มแบบนี้เนาะ <laughs> ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ